안녕 안녕하세요 สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ เอาใหม่ดีกว่า ก็หายไปนานเนาะ กลับมาพบกับเพจสร้างตัวตนในแบบที่เป็นคุณกับเจอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่หายไปนานเหมือนกัน เป็นปีได้เลยนะคะ แต่ว่ากลับมาแล้ว แล้วก็จะตั้งใจทำให้ดีมากขึ้น ก็คือมีเป้าหมายละว่าจะทำคลิปวิดีโอออกมาทุกวัน วันละ1คลิปเหมือนเดิม ก็มันเกิดขึ้นจากการที่เราได้ย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆของเรา แล้วมันทำให้เราประทับใจอ่ะ มันทำให้เราภูมิใจ มันทำให้เรารักตัวเองมากขึ้นมากๆ จากการที่เราได้เห็นพัฒนาการของตัวเอง ได้เห็นความพยายามของตัวเองในณเวลาขณะนั้นน่ะ ที่เราแค่อยากจะทำ แล้วเราก็ลงมือทำเลย มันภูมิใจแล้วมันโคตรภูมิใจจริงๆ วันนี้ก็เลยจะตั้งเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งเพื่อฝึกฝนวินัยของตัวเองให้กลับมาทำวันละ1คลิปวิดีโอ เนี่ยเราจะบอกไว้เลยเพื่อนๆ คือเราไม่มีวันรู้เลยว่าอนาคตอะไอสิ่งที่เราทำเอาไว้อะมันจะมี impact กับเรามากมายแค่ไหน หรือมันจะส่งผลกระทบไปสู่ใครก็ไม่รู้ แต่มันมีแน่ๆเพื่อนๆ มันมีจริงๆ มันเหมือนกับเราในเวลานี้ ที่เราได้กลับไปย้อนดู แล้วเราได้เห็นความไม่เก่งของตัวเองอะในเวลานั้น แต่ว่าเราพยายามที่จะทำ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราก็ทำได้นะ แล้วทำไมเราถึงหยุดไป นั่นแหละ มันก็อาจจะมีแหละเหตุผลของการที่เราหยุด ที่เราพักไป แต่ว่าณเวลาเนี้ย ตอนเนี้ย ถ้าเราอยากจะทำมันอีกครั้ง ก็จงลุกขึ้นมาทำเลยอะ มันที่ผ่านมาก็ปล่อยให้มันผ่านไป เพราะเรากลับไปแก้ไขมันไม่ได้อยู่แล้ว ทุกคนก็ต้องเคยผ่านเรื่องราวที่เราชอบแล้วก็ไม่ชอบ เรื่องราวที่เราทำทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะทำอะไร อยากทำอะไร ทำไปเลย โอเคนะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ บ๊ายบาย 안녕.